เริ่มต้นวีค ด้วยการ ผมเซอ นี่คือวันจันทร์ครับ วันจันทร์ที่ 28 มิถุนาเริ่มเป็นวันแรกของวีคที่เราจะถ่าย Weekly คลิปนะครับ ที่จะลงคลิปทุกๆสัปดาห์ เสียงเครื่องบินด้วย นี้ พาเพื่อนเอารถไปซ่อมฮะ มาดูกันวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตอนนี้เวลา เที่ยง 42 วันนี้มีทำงานด้วย เสียงเครื่องบิน โอเคมาดูกันว่าวันนี้จะมีเรื่องอะไรบ้างนะฮะ ไป
ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 2ก็ใกล้ถึงเวลาไปทำงานแล้วแหละ ฝนก็ตก
โอ้ย
ขี้เกียจจังเลยครับทุกคน เจอกันที่ทำงานเลยแล้วกัน ไป
เย้ ตอนนี้ก็เวลา 01:42 นะครับ ก็จะตี 2แล้วแหละ ก็กลับถึงบ้านแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ เงินออกนะครับ เงินเดือนออกวันเข้าวันที่ 29 เงินเดือนก็ออกแล้วนะครับ และสิ่งที่ทาสอย่างเราๆเนี่ย ต้องทำก็คือการ ซื้ออาหารแมว ของเรานี่ โหลดมาเลย นี่รูปแล้วอยากกิน เดี๋ยวให้อาหารทาสแล้วก็ไปอาบอาหารเจ้านายแล้วก็ไปอาบน้ำนอนก่อนนะครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ บ๊าย ครับ ก็ อย่างที่เห็นว่าไปตลาดมาตอนเช้า แล้วก็แวะตัดผมมา เห็นไหม ตัดผมมา แล้วก็โกนหนวดมาด้วย ก็นั่นดูเด็กเลย อุ้ยใครวะเนี่ย เด็กน้อยที่ไหนเนี่ย สิวก็ยังอยู่ ครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่2 เปิดมาด้วยการที่เราไปตลาดไปช้อปปิ้งมาตามประสาคนที่แบบ เงินเพิ่งออกเมื่อคืนอะไรเงี้ย เมื่อคืนเราก็โดน ตกไป 4,000 5,000 แล้ว ก็คือไม่เหลือจะแดกแล้ว นะครับ นี่เหลือนี้ต้องใช้อีกนะครับผม ก็วันนี้วันอังคารที่ 29 นะครับ ก็เราได้ไปช้อปปิ้งเสื้อผ้านะตลาดนัดมานะครับ ได้กระเป๋าได้เสื้อมานิดหน่อย นะครับ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ มีงานที่ต้องทำ นะครับ แล้วก็วันนี้ของเข้าด้วย วันนี้วันอังคารก็ น่าไม่มีอีเวนต์อะไรมากหรอกเนาะ ก็แค่ไปตัดผมแล้วก็ไปตลาดมาสำหรับวันอังคารเนาะ นอน เล่นเกม ดูซีรีส์ เมื่อคืนนอนตี 3ช้อปปิ้งไปชั่วโมงนึง แล้วก็นอนดูซีรีส์ไป นะครับ ก็ยังไม่จบ อาจจะต้องไล่ดูซีรีส์แล้วก็เล่นเกมอีกสักนิดนึง ก่อนที่เราจะถึงเวลาทำงานก็ไปอาบน้ำไปทำงานกัน นะจ๊ะ โอเค วันนี้ไม่น่ามีอะไรมากถ้ามีอะไรมากก็น่าถ่ายเพิ่มแหละ
มา
บาย
กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้คือ เราก็ไปซื้อมา นี่ คือเป็นน้องที่รู้จักกันครับทำขายมันคือบราวนี่นั่นเอง นี่ได้เยอะจังกระปุกละ15 บาทนะ สั่งไป2ชิ้นแต่ว่ามันแถมมา ไม่รู้อันที่มันทำพังหรือเปล่าที่มันแถมมานะ อันนี้คืออันที่แถมมา2อัน นี่คือ แพ็กเกจก็สบายๆเป็นรุ่นน้องนะฮะ เป็น2แบบเว้ย อันนี้คือแบบที่สั่งไป อันนี้คือแบบที่แถมมาเขาเรียกว่าอะไรนะบราวนี่หน้านิ่มปะ งั้นเดี๋ยวเรามารีวิวทั้ง2แบบเลย ว่ามันจะเป็นยังไง มารีวิวกันดีกว่า มีแบบนี้บราวนี่ธรรมดา แล้วก็เป็น ช็อกโกแลตหน้านิ่ม น่าจะอันเนี้ย15 บาทซื้อมา15 บาทอันนี้ก็น่าจะ15 บาทนะ ลิงก์อยู่ข้างล่างนะสั่งได้สั่งได้ เอามาลองชิมกันดีกว่าเนาะ ตอนนี้เวลา ตีหนึ่งครึ่งนะครับ ก็เพิ่งเสร็จงานตัวเอง ทำงานช้านิดนึง แป้งดี นะ ก็เป็นแบบช็อกโกแลตเยิ้มๆเลยด้านบน ไป กลับบ้านนอนกัน เจอกันวันพรุ่งนี้วันพุธ ไป
Everything's unfolding as it should. And I would be more grateful if I could. If the world is an image in my mind, then I can't complain about what I
ก็มีคีย์อย่างที่เห็นไปว่าเป็น รถต่อไปนะครับ สวัสดีครับวันนี้วันพฤหัส ที่1กรกฎาคมแล้ว เมื่อวานไม่มีการถ่ายเลยอาจจะข้ามวันเพราะว่า ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะครับ วันนี้ก็มาทำธุระนิดหน่อยนะครับ แล้วก็แวะมา เดี๋ยวเรียกว่าส่งหรือเรียกว่าดูมันออกไปตายดีกว่า <laughs> ส่งไปทหารนะผลัดแรก <sighs> แต่เราก็ต้องไปต่อนะ เอ้ย เอ้ย ก็ เนี่ยฮะ สั่งแบบสองไป สองอันแล้วก็นี่มาขนมเป็นเรื่องของแมว เตรียมไปทหารน่าจะอยู่ได้อยู่ประมาณ 3-4 เดือน 5 เดือน น่าจะพอ วันนี้มันคือวันแห่งการส่งของจริงของทุกอย่างที่เราสั่งไปจะมาวันนี้หมดเลยและนี่ก็คืออีกอย่างหนึ่งที่เราสั่งไปนะ ไปแกะดีกว่า
พักกินก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้ 01:20 น.
ไม่ได้เลิกดีอาร์แล้ว
คัดของอย่างเดียว
วันนี้มีแค่นี้แหละครับเพราะวันหยุด นอนก็นอนต้องตื่นตั้งแต่ 4 โมงเย็นแล้วไปเจอพรุ่งนี้ได้ดีกว่าบาย เย้เลิกงานแล้ว ตอนนี้ก็ 01:24 นะครับ ก็เดี๋ยวกลับบ้านไปออกกำลังกายสักนิดนึงนอกเดี๋ยวจะไปทหารแล้วเดี๋ยวไม่ได้ออกกำลังกาย ไปดูตอนออกกำลังกายดีกว่าไป เหงื่อออกเยอะกว่าทำงานอีก เจอกันพรุ่งนี้ครับ บ๊ายบาย
ทำงานครับชีวิตเราก็ต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวเขาทำงานก่อนนะครับแล้วเราเจอกันตอนออกกำลังกายอีกรอบหนึ่ง ไปทำงานละ ตอนนี้ก็เลิกงานแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับบ้านไปออกกำลังกายกันอีกสักนิดหน่อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้ว่าจะหานอนดูการ์ตูนด้วย แล้วก็มีตัดต่อเพราะว่ามันอาทิตย์ก็สิ้นสุดสัปดาห์พอดี มา เจอกันสัปดาห์หน้าว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงนะ
วันที่2ของการออกกำลังกายครับ เจอกันสัปดาห์หน้า วันนี้อาจจะแบบเพี้ยนๆมั่วๆหน่อยกำลังหา จำแบบหลักสูตรอยู่ ไปเจอกันสัปดาห์หน้าครับ